สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ROO ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับ ROO ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ และวันนี้ครับวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ มีอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมคริสต์มาสเข้ามาค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมก็นี่ก็จะเป็นหน้าอีเวนต์คริสต์มาสของ ROO นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ายังมาไม่ครบนะ อันนี้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่เข้ามาก่อนนั่นเองนะครับ เริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนเลยครับ Story Quest ครับ ก็จะเป็นการให้เราเนี่ยวิ่ง quest ในแต่ละวันนะครับเพื่อแจกของต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่งของก็แจกค่อนข้างดีนะ อย่างวันแรกก็แจกเฟืองแดง แล้วก็ตัวเศษที่รีเฟืองแดงเนี่ย5ชิ้นเอยมีใบเปิดสัตว์มีตีบงตีบวกไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยคือของค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับมีทั้งหมดประมาณ8 quest นะครับซึ่งถ้าในแต่ละวันเนี่ยคุณจะได้เป็นตัว Snow Dust ด้วยนะครับซึ่ง Snow Dust เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผงหิมะนะครับที่เอาไปแลกของต่างๆนะเจ้า Snow Dust เนี่ยหาจากไหนได้บ้างนอกจาก Story Quest นะครับก็ยังหาจากกิจกรรม Sparkling Tea แล้วก็ Snow Gun Fight ได้ด้วยนะครับผมซึ่งตัว Snow Gun Fight ก็ง่ายๆครับเป็นคล้ายๆกับตอนกิจกรรมยิงปืนฉีดน้ำตั้งตี้กันนะครับผมแล้วก็ไปกดเล่นได้เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยกิจกรรมนี้จะแจกค่อนข้างดีนิดนึงเข้ามาดูตรง Quest นะครับจะมี quest แบ่งออกเป็น Daily Weekly แล้วก็ท้าทายเนาะซึ่ง Daily เนี่ยถ้าเกิดคุณสังเกตดูครับได้ขนนกแดงดำเนี่ยวันละ 5 กล่องนะครับคุณสามารถไปเลือกได้นะ5กล่องนี้ก็ถือว่าเติบโตเร็วมากนะครับผมแล้วก็รายสัปดาห์นะครับก็จะมีของต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยก็จะมี Snow Dust นะครับเอาไปแลกของได้นะครับแล้วก็ท้าทายนะครับก็จะมีเป็นกิจกรรมแบบให้ทำ 8,000 คะแนนทำ rank S ขึ้น SS ขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ทุกคนก็จะต้องไปเล่นกันคล้ายๆกับตอนปืนฉีดน้ำของสงกรานต์เป๊ะๆเลยนะวิธีการเล่นอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับเราก็สามารถที่จะให้ช่วยเหลือได้ด้วยนะคุณสามารถรับคะแนนได้จากการสังหาร monster และเก็บดาวทุกๆครั้งที่ทำการต่อสู้ครบ200 วินะยิ่งยืนหยัดนานเท่าไหร่ก็คือไม่ตายแหละคะแนนได้รับก็ยิ่งมากนะครับตรงนี้ก็จะมีอธิบายนะครับช่วยเหลือเนี่ยก็จะอธิบายว่าปืนแต่ละอย่างเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็สามารถไปลองเล่นกันได้ ไม่ต้องไปที่ NPC กลางพอแล้วนะคุณสามารถกด start ตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับผมอันใหญ่ตรงกลางตรงนี้นะครับ Sparkling Tea นะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นอีเวนต์นะครับซึ่งก็จะมีการแบ่งแต้มนะครับเป็นแบบว่าแต้มส่วนตัวกับแต้มกิลด้วยนะแล้วก็จะมีบอสเกิดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับกดดูที่อะไรเอ่ยตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมข้อ1นะครับเขาบอกว่า Christmas Order นะครับเป็น order ของ Christmas เนี่ยก็คือเข้าร่วมการสังหารแอนโทนิโอแล้วก็ Evil Reindeer นะครับซึ่งเป็นบอสแล้วก็มินิบอสตัวใหม่ของกิจกรรมนี้นะครับรับของขวัญจากซานตาคลอสเมื่อเปิดออกจะได้รับ Christmas Material นะครับเมื่อส่งมอบ Christmas Material ครบตามรายการก็จะได้ของขวัญ Christmas นะครับผมChristmas Point นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ Personal Point ก็คือเป็นแต้มส่วนตัว แล้วก็ Guild Point นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแต้มกิลนะครับโดยสามารถรับได้หลังจากทำ Christmas Order สำเร็จนะ Christmas Order ก็คือข้อแรกนะครับคะแนน Personal นะครับแล้วก็ Guild Point เนี่ยจะมีการสะสมไปเรื่อยๆนะครับในช่วงกิจกรรมนะครับเมื่อครบตามเงื่อนไขแล้วนะครับผมก็จะได้รับรางวัลในแต่ละระดับนะครับหมายเหตุนะครับ Guild Point นะครับจะมีการจำกัดจำนวนรับสูงสุดต่อวันนะครับและจะมีการคำนวณในวันที่ 24 ธันวาก่อนเที่ยงคืนด้วยนะครับในขณะเดียวกันจะเปิดให้รับรางวัลกิลนักผจญภัยอย่าลืมเข้าร่วมกันด้วยนะครับแล้วก็ข้อ 3 ครับผมในช่วงกิจกรรมเนี่ยครับเวลาที่เป็นงานเลี้ยงของกิลเนี่ยที่เป็นวันทำอาหารแบบว่าจันทร์วันอังคารพฤหัสเสาร์ใช่ไหมประมาณ 3 วันเนี่ยครับก็จะมีซานตาคลอสเนี่ยออกมาแจกของด้วยนะครับใครที่ชอบโดดทำอาหารเนี่ยช่วงนี้ต้องเข้านะครับแล้วก็ตรงนี้เขามีบอกครับผมว่าเวลา refresh นะครับผมของตัวแอนโทนิโอหรือว่าบอสซานต้าเนี่ย ทุกๆ 10 นาทีนะฮะแต่ละแผนที่ก็จะมีการ refresh ด้วยนะฮะอันนี้ 20 นาที 20 นาทีคือบอสนะครับ 10 นาทีเนี่ยจะเป็น Evil Reindeer นะครับซึ่งตอนนี้ใกล้เกิดแล้วเห็นรูปทีวีบนหัวผมไหมอาจจะมี2อันใช่ไหมอันนี้ก็คืออีก 30 วิเนี่ยจะเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะมีออเดอร์ส่วนตัวนะครับแล้วก็ออเดอร์ช่วยเหลืออยู่พวกนี้หาจากไหนหาได้จากการไปตีบอสครับเดี๋ยวเราไปตีบอสกันนะครับโอเค 17 วินะครับเดี๋ยวบอสจะเกิดแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของรางวัลเห็นของรางวัลไหมแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวของรางวัลกิลนะครับผมก็จะมี quest ให้ทำแล้วก็เห็นไหมมันจะมีการอัพขั้นไปเรื่อยๆครับดูของรางวัลกิลนะครับค่อนข้างโหดนะเนี่ยมีแจกขนขาวมีแจกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอ่ะโอเคนี่เขาบอกว่า South East Pion เกิดแล้วนะครับผมเราไปกันเลยฮะเดี๋ยวเราไปตีกันหน่อยไปจอยๆกับเขาหน่อยนะบอสตัวแรกของกิจกรรมนะครับอ่ะโอเคฮะนอกจากนี้เนี่ยก็คือจะมีเป็นแบบของรางวัลส่วนตัวด้านล่างด้วยนะเมื่อกี้ยังไม่ได้โชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าบอสเกิดพอดีอ่ะเดี๋ยวเราหาบอสก่อนแล้วกันนะครับนี่มาแล้วผมมาอุ้ยนี่ไงอันนี้คือกวางนะฮะอันนี้เป็นตัวพวก mini boss นะครับเราสามารถซัดได้เลยกูก็ตายง่ายอยู่นะดูจากเปอร์เซ็นต์เลือดที่ลดอันนี้เราตีได้เวลา5ตัวนะครับปึ๊บนี่เห็นไหม ตายไม่ยากนะครับผม ประมาณนี้ ปึ๊บแต่ว่ามันจะมีบอสด้วยครับโอ้โหมันเกิดเยอะครับทุกคน บอสอยู่นี่นี่เจอบอสแล้วฮะมีคนซัดอยู่เลือดลดเร็วนะ โอเคนี่ตีตีตีเข้าไปครับ ตัวบอสเนี่ยก็จะมีการ drop พวกการ์ดบอสด้วยนะครับแล้วก็จะมีการ drop กล่องแบบนี้ซึ่งกล่องตัวนี้ครับเวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นตัวนี่เลยนะครับผมเราก็จะได้รับเป็นพวกตัวตุ๊กตาขนมผิงเอยหมวกซันตรงซันต้าเอยพวกนี้นะครับผมแล้วก็ตรง reward ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าลืมโชว์ให้ดูเนี่ยก็คือนี่ครับรางวัลส่วนตัวถ้าเกิดว่าเราทำคะแนนได้ถึงตามที่กำหนด400 แต้ม 800 แต้มนะครับ 1,200 แต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึง 6,000 แต้มเนี่ยก็จะได้การ์ดบอสตรงนี้ด้วยนะครับผมสามารถมาเช็คของรางวัลได้ตามกล่องของขวัญตามคะแนนได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่า active เนี่ยก็จะมีการแจกให้เรานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะระหว่างตีบอสไปด้วยนะครับผมจะพาเพื่อนไปดูในเรื่องของSnow Dust เมื่อกี้ที่พูดกันตอนแรกว่าเฮ้ยได้จากทั้ง Snow Gunfight ได้จาก Story ได้จาก Sparking แล้วเอาไปทำอะไรครับเข้ามาที่ Event Shop นะครับจะมีแถบของ Festival Shop ตรงนี้อยู่นะครับซึ่งเราสามารถนำมาแลกของได้นะครับมีแลกการ์ดม่วงด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสามารถเลือกไอเทมต่างๆได้ที่เป็นการ์ดม่วงเห็นปะมันจะเป็นแบบว่าเป็นเซตการ์ดม่วง A B C D นะครับผมซึ่งแต่ละเซตก็จะมีการ์ดมี Baby กามด้วยมี Baby กามที่เราอยากได้กันด้วยนะครับผมแล้วก็มีแบบพวก alarm ก็มี alarm ที่แบบไม่มีให้แลกอะไรเงี้ยมีให้แลกด้วยนะครับผมแล้วก็เซต C ก็จะมีเป็นพวกการ์ดแบบป้องกันนะเป็นเซตการ์ดแล้วก็จะมีในส่วนของ Reindeer Coin ให้แลกด้วยนะครับได้ถึง 100,000 Reindeer Coin เลยนะครับเหรียญนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับเหรียญนี้เนี่ยจะเอาไว้เล่นกิจกรรมนะครับในช่วงวันที่ 21 หรือว่าตรงนี้ที่อยู่ใกล้ๆผมครับ Reindeer Race นะครับเดี๋ยวอันนี้เข้ามาแล้วว่ากันอีกทีหนึ่งว่ามันจะใช้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็จะมีการ์ดของ Evil Reindeer ให้แลกด้วยนะครับรวมถึงตัวกล่อง Nexus นะครับผมที่เป็นตัวต่อ 4 ชิ้นให้แลกด้วยนะครับแล้วก็ยศครับโอ้โหใครที่แบบว่ารอแบบเร่งยศเนี่ยอีเวนต์นี้ก็สามารถเร่งยศได้อีกนะครับพวกของเกี่ยวกับยศนะครับของเกี่ยวกับการเปิดกาชาของเกี่ยวกับการเติบโตตัวละครทั้งหมดขนขาวก็มีนะครับผมอันนี้ก็เลยเป็นอีเวนต์ที่บอกเลยว่าเติบโตจริงๆนะครับเพราะที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็ยังไม่มีอีเวนต์ไหนที่เกี่ยวกับการเติมเงินเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นอีเวนต์หลักๆที่เข้ามาก่อนนั่นเองนะครับครึ่งหนึ่งเนาะของตัวคริสต์มาสนั่นเองนะครับไปดูบอสก่อนว่าบอสเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ 31% นะครับ เรายังมีเรื่องพูดกันอยู่ยังไม่จบครับ เข้ามาที่ RO Shop ครับผมก็จะมี Limited Time นะครับผม Special Offer นะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับผม 2,800 เพชรนะฮะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับอีเวนต์ก่อนหน้านี้ที่มันมีขายนะฮะ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าแพ็กเกจอาจจะดูน้อยกว่านะครับ 380 แมวนะครับ คุณจะได้เป็นพวกขนนกนะครับผม ตั๋วกาชาต่างๆนะครับผมซื้อได้ 3 ครั้งนะครับ Xmas Vernus Pack นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเฟืองนะครับผม 980 แมว ได้ที่รีเฟืองแล้ว 1 อันนะครับ แล้วก็เฟืองแดงอีก 1 อันนะครับ Xmas Sigil Pack นะครับ รูนทอง 6 เม็ด แล้วก็ตัวที่อัพรูนอีก 4 อันนะครับ ในราคา 4,980 นะครับแล้วก็ Xmas Feather Pack ครับ ขนนกขาวครับ 60 ใบนะครับ ขนนกแดงดำ 40 ใบ ในราคา 4,980 นะครับ ก็คือประมาณ 1 แพ็คนะ คุ้มนะฮะ แล้วก็ Xmas Refine Pack ครับ ใครอยากตีบวกแบบจุกๆ 240 กล่องกันแตก 80 นะครับ เงินอยู่ 6 ล้าน อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นตีบวกผมจะรู้สึกไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายครับ ใครที่พลาดไปสำหรับการ์ดมินิบง mini boss นะครับผมกลับมาขายครั้งหนึ่ง แต่ว่าแค่เปลี่ยนชื่อแพ็คเป็น Xmas Card Pack นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปซื้อแล้วก็แลกพวกมายา Purple นู่นนี่นั่นได้นะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้หักหลังพวกเรานะครับ ก็ 6,000 แมวเท่าเดิมนะครับขอดูบอสอีกนิดนึงฮะ บอสเหลือ 1% แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างครับผมโบ๊ะนี่ฮะ เอาแล้วนี่ผมได้ MVP ด้วยเหรอเนี่ย ผมดันได้ MVP เฉยเลยนะครับผม โอ้โห อุ้ย โอ้โห ที่ 1เขา drop จินเจอร์ครับ จินเจอร์เขา drop การ์ดบอสด้วยนะครับผมดวงดีมากๆนะฮะของผมมาคนเดียวนะ ได้ที่ 5 กันไปนะครับก็ได้ MVP นะ ก็จะเอาถึง 6 อันดับนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอวาร์ปกลับก่อนนะครับปั๊บ ก็อย่าลืมมาตีด้วยนะครับ มันก็เกิดทุก 20 นาทีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัว mini boss เกิดทุก 10 นาทีนะครับ ก็ไปตีกันได้นะครับ มันจะมีสิทธิ์เขียนบอกอยู่เนาะว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ คือเปิดเข้ามา Sparking Tea นะครับ ตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมด้านล่างยังมีบอกอยู่เลยนะว่าเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวนะอันนี้มันบอกเหลือ 34 ตัวนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราได้ทำการตีไปแล้วนะครับ ตีไอตัวซานต้าไปแล้วนะครับนี่เราได้ Snow Dust ด้วยนะครับ แล้วก็ได้กล่องตัวนี้มาเห็นไหมเราเปิดก่อนปั๊บ เปิด 5 อันเลยนะครับ นี่เราจะได้เป็นพวกของเอาไปตกแต่งต้นคริสต์มาสได้นะครับ แล้วก็กล่องนี้ปั๊บ อ๋อ อันนี้จะเลือกได้เลย โอเค อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ กล่องที่เป็นสีทองนะครับ ซึ่งพอเราได้มาแล้ว เราก็จะเอาไปตกแต่งกันหน่อย ดูก่อนว่าครบไหม ไม่ครบนะ <laughs> เราต้องส่งให้ครบก่อนนะฮะ เราต้องไปล่าบอส แล้วก็ตรงเนี้ยส่งให้ครบ อ่ะโอเคครับผมก็ยังไม่หมดนะครับผมเมื่อกี้เราพูดเรื่อง Limited Time Special Offer ไปแล้วนะครับผมในร้านค้าของร้านของขวัญนะครับผมก็ยังมีการขายของใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับก็จะมีเป็นพวกของ Gift นะครับ Snowman Grass Package นะครับผมแล้วก็มี Reindeer Hairband Package นะครับผมแล้วก็มี Reindeer Beanie Pack นะครับแล้วก็ Reindeer Bike Pack นะครับซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะส่งกิฟต์ได้เนาะบางคนอาจจะมีตัวเด็กที่ได้กิจกรรมได้จากกิจกรรมก่อนมานะครับได้แมวมาแล้วก็เอามาส่งให้ตัวหลักได้ หรือบางคนอาจจะซื้อกงซื้อกิฟต์หรือบางคนจะซื้อส่งให้แฟนให้เพื่อนนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นของใหม่ๆที่เข้ามานะครับ4อย่างด้วยกันนะครับผมซึ่ง ถ้าเราดูในเกมน่าจะมีเข้ามาแล้วนะครับผมนี่ นี่จะเป็น reindeer motorcycle นะครับผมน่ารักมากแล้วย้อมสีได้ด้วย ประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือน่าจะเป็นตัวแฟชั่นนะครับเดี๋ยวลองเช็คให้สักครู่หนึ่งว่ามันเข้ามาหรือยังนะครับเลื่อนลงมานี่หรือเปล่า Snowman Hat นะครับนี่ Reindeer นะครับเนี่ยมีหมวกใหม่ๆเต็มเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับส่วนของสีทองนะครับสีทองไม่ได้มีอะไรใหม่ก็น่าจะเป็นพวกนี้แหละนะครับส่วนหน้ามีไหมนะครับเช็คสักครู่หนึ่งนะครับส่วนหน้าไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับส่วนปากล่ะส่วนปากสีม่วงไม่มีเนาะสีทองก็ไม่มีส่วนหลังนะครับส่วนหลังก็เหมือนจะไม่มีอันใหม่หลักๆก็จะเป็นพวกหมวกอันนั้นแหละ3อันนะครับแล้วก็ตัวชุดอันนี้เดี๋ยวรอกิจกรรมต่อไปนะครับเข้ามาช่วงวันพฤหัสนะครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคครับผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับต้องบอกว่าเป็นครึ่งแรกของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมใครที่ยังสับสนหรือว่างงตรงไหนนะครับผมก็ลองคอมเมนต์ถามกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งในช่วงของ live stream แล้วกันนะครับก็วันนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูมาจนถึงตอนจบนะครับถ้าอธิบายอะไรงงไปตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมยังไงสุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ